RevPAR ตัวเลขที่คนในวงการโรงแรมพูดถึงกันตลอดเลย ช่วยอธิบายง่ายๆอีกทีได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
RevPAR หรือ Revenue per Available Room คือรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักทั้งหมดที่มีอยู่ครับ พูดง่ายๆ คือเป็นตัวเลขที่บอกว่า โดยเฉลี่ยแล้วโรงแรมทำเงินได้กี่บาทต่อห้องในแต่ละคืน ไม่ว่าห้องนั้นจะขายได้หรือไม่ก็ตาม มันเลยเป็นเหมือนเครื่องวัดสุขภาพที่สำคัญที่สุดของโรงแรมเลยครับ ซึ่งมันมาจากสองส่วนคูณกัน คืออัตราการเข้าพักกับราคาห้องพักเฉลี่ยต่อคืน
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันที่กลุ่มโรงแรมหรูและระดับกลาง ซึ่งเป็นรายได้หลักถึง 73%ของพอร์ต ERW ข้อมูลบอกว่า RevPAR ของกลุ่มนี้ลดลงไปถึง 10%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ที่น่าแปลกคืออัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate ยังทรงตัวอยู่ที่ 76%ซึ่งถือว่าสูงมากนะคะ โรงแรมไม่ได้ว่าง แต่ทำไมรายได้เฉลี่ยต่อห้องถึงลดลงล่ะคะ
ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ ปัญหาหลักไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนเข้าพัก แต่อยู่ที่ราคาครับ ราคาห้องพักเฉลี่ยต่อคืน หรือ ADR ของกลุ่มโรงแรมหรูลดลงไปถึง 9%ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการหายไปอย่างมีนัยสำคัญของนักท่องเที่ยวจีนถึง 37%ในไตรมาสนี้
โห 37%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง พอฐานลูกค้านี่หายไป ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มลูกค้า หรือที่เขาเรียกว่า shift in guest mix ไปสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวอื่นที่มีกำลังซื้อต่ำกว่าเดิมทำให้โรงแรมไม่สามารถตั้งราคาสูงเหมือนเดิมได้ครับ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ